ライバイ baby my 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 life それならばとなりませんか。 Lie bye baby my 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 life きっとそれは大切なこと。
กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะครับ jiplove SakuraNene นะครับก็อยู่กับผมนะครับแอดนารามินะครับหรือบางคนก็เรียกว่าแอดสกุชินั่นแหละครับจริงๆนี่คือผมอัด take 2นะครับ take แรกอ่ะไอ้นั่นอยู่ดีตอนที่ผมเล่นระหว่างรีวิว gameplay นะครับตัวไอ้นั่น record อยู่ดีก็หยุดอัดนะครับผมก็เลยต้องอัดใหม่เป็น take 2นะครับก็คราวนี้ครับอยู่กันในเกม BanG Dream กับ Band Party เซิร์ฟญี่ปุ่นกันเหมือนเดิมนะครับซึ่งรอบนี้นะครับเป็นอีเวนท์ที่ผมว่ากลัวที่ผมกลัวนะเพราะว่า หนึ่งเลยผมไปอ่านข่าวมาแบบในกลุ่มBanG Dream Star Speed Posting นะครับที่ผมจะขึ้นไป insert รูปภาพให้นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ซึ่งจากการที่ผมอ่านอะคือเหมือน อาจจะมีการยุบวงนะครับ โดยทางต้นสังกัดอะต้นสังกัดที่ไม่ถึงต้นโพสต์เขาบอกว่าเป็นข่าวที่มาจากทางBanG Dream TV นะครับผมก็เลยไม่ชัวร์ว่าเป็นเรื่องจริงเปล่านะครับ แต่คือผมฟังภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนั่นเองครับ ดังนั้นผมจะขอไม่ confirm ไม่การันตีนั่นเองนะครับทีนี้ขอกลับเข้ามาในเรื่องครับ อัปเดตของ BanG Dream นะครับใน เมื่อที่ผ่านมาครับก็จะมีเพลง YOLO นะครับเป็นเวอร์ชัน 3D แล้วนะครับมีเป็น 3D Animation เข้ามาแล้ว เป็นเพลงของ Afterglow นั่นเองครับแต่ผมขอไม่เปิดนะครับ ทีนี้เราเข้าสู่อีเวนต์กันเลยครับ ในส่วนของอีเวนต์นี้นะครับอีเวนต์นี้จะมีชื่อเป็นอีเวนต์ภาษาไทยว่า เสียงของเราสองนะสุดขอบฟ้านั่นเองนะครับโดยในเรื่องย่อนะครับก็คือวง Afterglow เนี่ยได้ทุ่มเทฝึกซ้อมที่จะคว้าชัยชนะจากงาน GBT นั่นเองครับโดยผมขอ บอกอย่างนี้ก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่า GBT อ่ะมันย่อมาจากอะไรนั่นเองนะครับ Go Band Tour หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ผมเดามั่วๆนะครับ ซึ่งการแสดงของวันของรันอ่ะคือมีความเร่าร้อนนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเครียดที่มากขึ้นทุกวันนั่นเองครับ ระหว่างฝึกซ้อมกับตอนเล่นอ่ะคือมีความตึงเครียดเรื่อยๆนะครับ จากเสียงที่ว่าดูเหมือนแผดเผาจากทุกสิ่งทุกอย่างนี้โมกะนั้นจะหยุดนั่นเองนะครับ อันนี้คือผมทำการแปลมาคร่าวๆนั่นเองครับ ซึ่ง ขนาดเนี้ยที่ผมอ่านอะคือประมาณ บ่าย 3 6 นาทีครับตอนซึ่งผมอ่ะอัดอ่ะตอนนี้คือผมยังไม่ค่อยมีข้อมูลอะไรมากนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดฟังแล้วอาจจะดูศัพท์แปลกๆก็ขออภัยกันด้วยนะครับ อย่างน้อยคือผมได้ข้อมูลเบื้องต้นของเพจถังแตกมาแค่ไม่กี่หน้านั่นเองนะครับ ต่อมาครับอีเวนต์นี้นะครับเป็นอีเวนต์ประเภท medley live นั่นเองครับหรือเป็นอีเวนต์ประเภทที่ว่าเล่น3เพลงนั่นเอง แล้วก็อีเวนต์นี้จะเป็นอีเวนต์ของไทคูนะครับเป็นอีเวนต์ของวง Afterglow โดยตรงเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวละครอ่ะผมจะขอพูดใน part ต่อไปนะครับ ทีนี้เรามาในส่วนของ part ต่อไปครับ ก่อนที่เราไป part ต่อไปก็คืออีเวนต์เนี่ยเราเริ่มกันในวันฮาโลวีนนะครับวันที่ 31 เวลาบ่ายโมง แล้วก็จะจบวันที่ 8 พฤศจิกายนนั่นเองนะครับ เวลา 18:59 นาทีนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในส่วนของทีมนะครับ
伝えたいこと。
ในส่วนของตัวละครประจำในเรื่องครับ ก็จะเป็นในส่วนของดังต่อไปนี้ครับ ไม่ใช่นี้นะ ผมหาก่อน ก็จะเป็นในส่วนของ Up Sco นะครับ และต้องเป็น Type Cool นะครับ ประมาณนี้เป็นต้น อันนี้นะครับก็คือจะเป็นการจัดทีม ซึ่งเขาจะใช้ตัวละครหลักๆนะครับ ที่เป็นตัวละครเนื้อเรื่องก็คือโมกะนะครับ ตัวแรกครับต้องเป็นโมตัวแรกจะเป็นโมกะนะครับ ตัวที่สำคัญนะครับ ที่เป็นตัวเนื้อเรื่อง แล้วก็รามิทาเกะนะครับ หรือเจ้าไม้กวาดพลาสติกนะครับบูมพลาสติกไซอาร์นั่นเองนะฮะ
着心地は悪くないよ。
รันนะครับจะเป็นตัวละครตัวที่2นะครับ ต่อมาครับก็เป็นฝั่งของโทมเอะครับโทมเอะอยู่นี่ครับ ตัวที่3โทมเอะอยู่นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นของสุกุมิครับสุกุมิอยู่นี่ แล้วก็ฮิมาริตัวที่ 5 นั่นเองนะครับ อันนี้เรียงลำดับตามความสำคัญนะครับ ส่วนเรื่องของท้ายบนนะผมจะขอไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นนั่นเองนะครับเพราะถือว่าเหมือนกันนะครับ
花ちゃん、ハロウィン張り切ってて。
แต่ก็แค่เพิ่ม type ใน 2 ตัวละครใหม่ที่เพิ่มความเป็น Dream Fest นั่นเองนะครับ Dream Fest ก็มาสักทีนะครับ เผาแอดอีนะกันอีกเช่นเคยแม่ที่น่าจะด่าพอมอตอกันเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวเรื่องของ การ Dream Fest เดี๋ยวจะค่อยมารีวิวกันอีกทีนะครับ ซึ่งขณะนี้ผมขอไปยังนั้นก่อนนะครับ เพลงนะครับ ซึ่งเพลงประจำอีเวนต์นี้นะครับ จะเป็นเพลงที่มีชื่อว่า That Why I'm Here นั่นเองนะครับ โดยเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงที่เราจะรับได้ตรงLog In ได้เลยครับ เขาจะมีแจกให้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเล่นให้ดูนะครับ รอบหนึ่ง เพื่อความเร้าใจของคนดูนะครับ แต่ผมอาจจะไม่เร้าใจเท่าไหร่นะครับ ผมเห็นรอบหนึ่งแล้วผมสะดุ้งอ่ะ
緊張とか
เดี๋ยวคุณมาดูกับผมพร้อมกันเลยคุณจะได้รู้ว่าผมกลัวผมสะดุ้งขนาดไหนนะครับ
してないし。
ผมเจอเพลงนี้ ผมเห็นเว็บแรกคือผมสะดุ้งแล้วอะแบบโห
頼りになる。
คือใครที่อยู่กับแอดนานามิหรือแอดตะกุจิเนี่ยอยู่มานานอะจะรู้ว่าผมคนที่เกลียดโน้ตแบบ โน้ตเกลียดแบบโน้ตสไลด์มากเลยอะ เพราะว่าเป็นโน้ตที่แบบทำผมหลุด combo บ่อยมากนั่นเองนะครับ
このくらいはできないとね。
ระหว่างนี้ผมก็แบบเล่นไปคุยไปเนาะ ปกติผมจะเวลาเล่นนะผมจะไม่คุยนะครับแต่นี่ผมขอ entertain หน่อยแล้วกันหลังจากที่ผมหายไปหลายคลิปนะครับก็ขออภัยด้วยนะที่ผมหายไปหลายคลิปนะ
守りだって最高じゃん。
โอ้โห จะบอกว่าผมน่ะยังเล่นไม่เคยจบนะเพราะว่านั่น โอ้เรียบร้อยนั่นไงพูดมาเป็นเหตุสังเกตได้นะครับ แล้วไม่ต้องขิงนะว่าเอ้ย แอนนามิกากจังก็ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับนั่นแหละ
バッチリ決まったね。
ตั้งแต่อันนั้นอะไรนะที่ว่ามีการ live stream ล่าสุดของ BanG Dream ผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลยนะครับ โอ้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 กูสอง เอาละไงเอาละไง
ハ
โอ้โหโห
よかったよ。
โอ้อีกแล้วเหรอ
待ってた。
โอ้
この歌が
เฮลมีนิ้วฉันตังอีกแล้ว
アノンさん、ついてこれる？
ท้ายแล้วท้ายแล้วท้ายแล้ว
面白い女の子。
โอ้ย นิ้วหงิกนิ้วหงิกกันเลยทีเดียว <laughs> นิ้วเราวิ่งกันเลยนะครับ ก็นั่นนะครับ อันนี้คือส่วนของ gameplay ของเพลง That's Why I'm Here นั่นเองนะครับ ก็ถือว่า <laughs> นิ้วแทบหัก โน้ตรวมโน้ตแบบมารวมมาก นั่นเองนะครับ อ่ะนี่ครับก็จะเป็น list นะครับผลการเล่น สำหรับผมที่ผม หายจาก BanG Dream หายจากการเล่นไปเป็นเดือนเนี่ยถามว่าผมฝีมือตกไหมตก แล้วตกเยอะไหมตกหนักมากนั่นเองนะครับ <laughs> ตกยับตกเย็นเลยอ่ะ อ้าวได้ชุดโทโมริมาเฉยอ้าว ปลดล็อก skin ทองหมดทุกตัวเลยไหมเนี่ยนั่นไง มาครบเลยนั่นเองนะครับทุกอันนี้ประสงค์เลยนั่นเอง
この店気持ちいい。
นะครับ อันนี้คือในส่วนของเพลงนะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็ตามนั้นนะครับ Easy 7 Normal 14 Hard 21 และ Expert ที่26นะครับ เป็น26ที่ชวนปาดนิ้วกันกลายเป็นปาดเหงื่อกันได้เลยนะครับอ่ะทีนี้มาดูในส่วนของรางวัลกันบ้างนะครับ ในส่วนของรางวัลนะครับ ของรางวัลก็จะมีเป็นดังต่อไปนี้ครับ ผมเอาเฉพาะของรางวัลหลักนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขออภัยของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นในส่วนแบบนี้ครับ ขอเริ่มที่ของรางวัลใหญ่นะครับ ของรางวัลใหญ่ รางวัลหลักนะครับ ชิ้นที่1ก็จะเป็นการ์ดของฮิมาริ2ดาวนะครับ ซึ่งจะเป็นฮิมาริไทยแฮปปี้นะครับ จะมีชื่อการ์ดว่า อะไรนะ เดี๋ยวขอดูก่อน เอาตามไวยากรณ์ที่ผมพอจำได้ ดวงตาที่สั่นด้วยความวิตกกังวลนั่นเองครับ ก็คืออารมณ์แบบเหมือนฮิมาริก็แอบกลัวอยู่ว่าเหตุการณ์อ่ะ มันจะแย่ลงไปหรือเปล่า มันก็แย่ลงแล้วนั่นแหละครับ แล้วก็ต่อมาครับชื่อ skill ครับ skill ก็จะมีชื่อ skill ว่าแผนลับที่ยอดเยี่ยมของ leader นั่นเองนะครับ แต่มันมีเครื่องหมายคำถามอยู่นั่นเองก็แบบ มันเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นเองครับด้วยความสามารถนะครับ เมื่อถึงเลเวลสูงสุดนะครับ ก็คือ เมื่อกดเกจขึ้นไปครับจะกลายเป็น perfect ทันทีแล้วก็จะเพิ่มสกอร์อีก 10%เป็นเวลา8วินาทีนั่นเองนะครับ ผมขออนุญาตปัด record โดยที่ทางขวาก่อนการกดพลาดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับรางวัลชิ้นต่อไปครับ รางวัลชิ้นต่อไปก็จะเป็นของสติกเกอร์ rare ของโทโมเอะนะครับ ต้องให้ได้ 25,000 คะแนนขึ้นไปนะครับ โดยในส่วนของสติกเกอร์ rare นะครับ จะมีเป็นคำพูดเขาบอกว่า เป็น timing ที่ใช้ได้เลยนั่นเองครับอารมณ์แบบเป็นการให้กำลังใจนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นของรางวัลประจำอีเวนต์นี้นะครับ ก็จะเป็นของสกุมิ3ดาวนะครับ หรือเจ้าไอชูน้อยของสายโยนั่นแหละครับ ก็จะเป็นการไทยแฮปปี้เหมือนกันนะครับ โดยจะมีชื่อการเป็นภาษาไทยว่า ความรู้สึกทั้งสองคนนั่นเองนะครับ โดยจะมีชื่อ skill เป็นชื่อ skill ว่าถึงแม้จะต้องเจ็บปวดก็ตามนะครับ โดยความสามารถเมื่อถึงเวล5นะครับ ก็คือเป็นการเพิ่ม HP 450 หน่วยนะครับ และเพิ่มสกอร์อีก 20%เป็นเวลา8วินั่นเองนะครับ ต่อมาครับ เข้าสู่ช่วงกาชาครับผม ช่วงกาชานะครับ
灯がも
ซึ่งกาชาเนี่ยผมจะขอเป็น Dream Phase เลยแล้วกันนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ซึ่งกาชานี้นะครับ จะมี2ตัวละครที่เพิ่มเข้ามาพิเศษนะครับ ในส่วนของ ฮีนะนั่นเองนะครับฮีนะ5ดาวนะครับ ซึ่งการอายุผมให้จะให้ดู art ของ before ครับ before ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้คือ before แล้วก็อันนี้คือ after นะครับ ซึ่ง before นะครับก็คือจะเป็นส่วน ชื่อที่มีการ์ดของฮีนะว่าชุด dress code สำหรับแฝดสุดแสนรุนนั่นเองครับ คำว่ารุนนี่ยังหลอนหูอยู่เลยนั่นเองนะครับ มาทางอีนี้ของแอทีนะแน่นอนนะครับ ซึ่งการนี้ครับเป็นการ์ด type pure นะครับของ พาสเทลนั่นเองครับเป็นการ5ดาวเลยนั่นเอง โดยจะมีชื่อ skill ว่าตัวเช็คชุดใหม่ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ โดยความสามารถนะครับก็คือเป็นการเพิ่มสกอร์อีก 150%และเมื่อกดได้ perfect เท่านั้นด้วยนะครับเป็นเวลา 7 วินั่นเองนะครับ แสดงว่าอันนั้นแล้ว มันไม่ได้บังคับว่าต้องอยู่ในวงแล้วนั่นเองนะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นของเรมีนะครับ เรมีนะครับ อันนี้คือ art ของ before นะครับ ซึ่ง before จะเป็น art แบบนี้นะครับ อันนี้คือ before เป็น เจ้า เรมิลินนะครับอยู่กับกระรอกนะครับ แล้วก็อาจจะโดนกระรอกแทะกระรอกนะครับแทะหัวในไม่ช้านั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นการ5ดาว type cool นั่นเองครับหรือ type น้ำเงินนั่นเอง ซึ่งจะขอแจ้งนะครับว่า 2 ตัวละครนี้นะครับ มีความสัมพันธ์ของในส่วนของ type โบนัสนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีชื่อการ์ดของริมิลินว่าเจอแล้วล่ะส่วน เล็กส่วนน้อยของฤดูใบไม้ร่วงนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีชื่อ skill ว่าของขวัญจากคุณกระรอกนั่นเองนะครับ อันนี้ไปแย่งของขวัญกระรอกมาแน่ๆนั่นเองครับ โดยความสามารถก็จะเหมือนกับฮีนะเบื้องต้นนะครับ อันนี้ผมขอไม่พูดซ้ำนั่นเองนะครับ ต่อมาครับจะเป็นส่วนของโมกะนะครับ โมกะ 5 ดาวนะครับ ซึ่งเป็นหน้าตู้เลยทีเดียว เมื่อจบ Dream Phase นะครับ อ่ะ ทีนี้ผมต้องแจ้งก่อนว่า Dream Phase เนี่ยจะเอาออกในวันที่ 4 พฤศจิกายนนะครับ เวลาเที่ยง 59 นาที แม่ดีนะไม่ออกในวันเกิดผมอ่ะ ผมเกิดวันที่ 5 พฤศจิกา แล้วไอ้ตัวนี้ออกก่อนวันเกิด 1 วัน <laughs> นั่นแหละครับ ต่อมาครับการ์ดโมกะอ่ะเข้าเรื่องต่อครับการ์ดโมกะอันนี้คือ art ของ before นะครับ แล้วก็นี่คือ after นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีชื่อการ์ดว่าแสงอาทิตย์ที่สาดส่องบนใบหน้านั่นเองนะครับ Shining Sky เลยทีเดียวนั่นเอง ซึ่งจะมีชื่อ skill ว่า วิธีปกป้อง อะไรนะในแบบของเรานั่นเองครับเอาแบบ วิธีการปกป้องในสไตล์ของตัวเองนั่นเองครับอันนี้ถ้าเกิดเอาเข้าใจง่ายนะ ซึ่ง skill เขาคือเป็นการเพิ่มสกอร์อีก 130%เป็นเวลา 7 วินาทีนั่นเองครับ ต่อมาครับก็จะเป็นส่วนของรันนะครับ หรือ ไม้ขวาดพลาสติกนะครับ ซึ่งไม้ขวาดพลาสติกเนี่ยครับ จะมีเป็นชื่อการ์ดภาษาไทยว่า คำพูดที่บอกไปตรงๆครับเป็นการ์ด5ดาวนะครับอ่ะอันนี้คือ before นะครับ แล้วก็อันนี้คือ after นั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีชื่อ skill ว่ากีตาร์ที่เปล่งเสียงไปยังรอบข้างนั่นเองครับความสามารถก็คือ ฟื้นฟู HP 750 หน่วยนะครับ แล้วก็เป็นการเพิ่มสกอร์อีก 110%เป็นเวลา 7.5 วินาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่นะครับจะเป็นการ์ด4ดาวของโทโมเอะนะครับ ซึ่งจะมีชื่อ skill ว่าชื่อการ์ดนะครับว่าข้อความจากดาดฟ้านั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีชื่อ skill ว่าแสงอะไร อาทิตย์อัสดงที่ดูกันได้ทั้ง 5 คนนั่นเองนะครับ ดูกันทั้ง 5 เลยทีเดียว อารมณ์แบบอันนี้คือ before ครับ before นี่คือ โทเมะนะครับถ่ายรูปอะไรอะไรประมาณนี้ละมั้งเดี๋ยวก็แบบ อ่านข้อความจากเพื่อนนั่นเองนะครับไม่รู้จะได้ของดีของเด่นหรือเปล่า แล้วก็ อันนี้คือ after นะครับ after ก็คือโทเมะนั่งโดดเดี่ยวนะครับ อยู่ตรงท่อระบายน้ำแล้วก็อยู่จะมีอิฐโผล่มานะครับ เพราะวันนี้คือวันฮาโลวีนนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีชื่อสเกลว่านี่บอกไปแล้วนะครับ พูดอีกทีกันอาทิตย์อัสดงที่ดูกันได้ทั้ง5คนนั่นเองครับ ดูกันทั้ง5คนนั่นแหละ แหม่ก็อ้างอิงมาจากเนี่ยแหละครับ before ซึ่งจะมีความสามารถนะครับ เมื่อถึงเวล5ก็คือเพิ่มสกอร์95%นะครับ แล้วเกิด type ของสมาชิกวงเป็น type cool แล้วหรือ type น้ำเงิน จะเปลี่ยนกันเป็น 115%แทนนะครับจนกระทั่งเมื่อกดได้เกรกลงไปจะเหลือ 80%เป็นเวลา 7 วินาที นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลของเวล5ทุกใบนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมขอยัดออกมาจากหน้ากาชาก่อนแล้วกันว่าผมร้อนหูนะฮะ เดี๋ยวผมขอรับของอีกนิดนึงนะครับ โอเคไม่ได้เพชรเพิ่ม นั่นเองนะครับ
Scheiße.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวอีเวนต์ของ BanG Dream เซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นอีเวนต์ของวงอัพสโกที่ว่าเดือดมากนั่นเองนะครับ แต่เมื่อกี้นี้ก็ไม่ต้องสนใจอะไรนะครับ ก็เชดดิ้งมาเฉยๆนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวตัด part 2แล้วกัน ปกติอะผมจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเปิดนะ intro เท่าไหร่นะ เพราะว่าแบบ เพลงลิขสิทธิ์นั่นเองครับ อ่ะทีนี้นอกจากรับของแล้วในก่อนนี้ผมขอรับเนี่ยด้วยเลยแล้วกันนะครับ อ่ะอีก25ดาวใช่ไหม น่าจะ25ดาวจำไม่ได้ ขอโทษที่ผมความจำปะทอง ใช่25ก็เป็น1,700อ่ะทีนี้ เขาบอกว่าเพิ่ม rate ใช่ไหมผมขอลอง <laughs> กดอันนี้เลยแล้วกัน กดเรื่อยๆจนความหมดแล้วกัน ถือว่าคอนเทนต์นะครับ ถือว่าคอนเทนต์ หวัดดีโทโมเอะ ไม่ใช่โทโมริเนาะกลัวอ่านชื่อผิด2ดาวอีกแล้ว โอเค ก็อันนี้ไม่ผมลองเช็คกับมันมีเสียงสะท้อนแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมใช้การอัดผ่านตัวเกมเลยนั่นเองมันมีเสียงสะท้อนครับขออภัยด้วย เกลือเหมือนเดิม ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เต้เหรอ
白組頑張れ。
เต้ <laughs> ไอเต้มา <laughs> 3ดาวมาแล้ว3ดาววัด โอเคนึกว่าหลุด4ดาวให้หลุด4ดาวนี่ฮาเลย โอเค ก็ประมาณนี้ในส่วนของ BanG Dream นะครับ ก็ ผมจะขอทำการ จบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันในคลิป ก็น่าจะลงประมาณคืนนี้ละมั้งนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะลงพรุ่งนี้ นั่นเองครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ผมนะครับแอดสกุชิหรือบางคนก็เรียกว่าแอดนารามินะครับ ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ
残酷な天使のテーゼ、窓辺からやがて飛び立つ、ほとばしる熱いパトスで思い出を裏切るなら。